เพิ่งเอาลงแปลงเมื่อวานมีอยู่สามใบ ตอนนี้มีห้าใบแล้ว ขุนแผนร้องทำไมลูกหิวขนมนะ ถ้ามีเวลาก็ มาขยับให้น้ำมันกระเพื่อมนะปุ๋ยมันจะได้ไม่นอน ไม่เกิดการตกตะกอน สี่ห้าวันทำครั้งหนึ่งก็ได้ กดแค่นี้เอง ร้องทำไม ร้องหาอะไร ร้องหาอะไรคุณแผน คุณแผน